เรียนที่โรงเรียนดีกว่า เพราะว่าได้เจอเพื่อนด้วย แล้วก็ไม่ค่อยมีงานค้างอ่ะไปเรียนอยู่โรงเรียน ครูจะตามแบบทุกคาบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ที่โรงเรียนดีกว่า เพราะว่าที่โรงเรียนนี่คือ เวลาจะถามคือถามได้ง่ายกว่าถามอาจารย์ใกล้ๆไม่ต้องแบบ ค่อยๆถามในพวกในแชทในไลน์กว่าอาจารย์จะตอบก็อาจจะยุ่งอยู่ จะได้คำตอบที่เร็วกว่า
ที่โรงเรียน เพราะว่าได้เจอเพื่อนแล้วก็ถามครูง่าย
ที่โรงเรียนเพราะว่า <coughs> ได้ถามคุณครูด้วยคุณครูจะได้ตอบง่าย แต่ว่าถ้าเกิดถามอยู่ที่บ้านถามในแชทอะตอนเย็นก็จะได้คำตอบ
มีเวลาเยอะกว่าไปเรียนโรงเรียนด้วย แล้วก็มีเวลาเคลียร์งาน แล้วก็มีเวลา ทำอย่างอื่นด้วย
เวลาว่างในการจัดการงาน มีเวลาเคลียร์งานเยอะขึ้น ประมาณนี้ครับ
ถ้าเรียน Online ก็อย่างต่ำก็2-3 ชั่วโมงเงี้ยครูจะเข้า
เฉลี่ยก็ ถ้าเยอะที่สุดก็เลยประมาณ4ชั่วโมง ต่อวันหนึ่ง น้อยสุดก็จะประมาณ2ชั่วโมง อยู่ประมาณนี้
สี่บางวันก็ไม่ได้เรียน
ถ้าเกิดบางวันก็เรียนชั่วโมงเดียวเพราะว่ามันจะมีแค่วิชาเดียว
ก็ถ้าเวลาว่างก็จะมีแบบ ทำงานที่บ้านบ้างนอนเล่นบ้างแล้วก็มีออกกำลังกายไปตกปลาอะไรอย่างนี้ ตามเวลาที่มันออกไปได้
มีเคลียร์งานเก่าบ้าง แล้วก็เล่นกีตาร์บ้าง แล้วก็ ทำงานบ้านบ้าง
ตกปลาเล่นเกม แค่นั้น
ทำงานบ้านเดินไปนั่งเล่นแล้วก็เล่นโทรศัพท์บ้าง
โอเคเสร็จแล้วพี่เดี๋ยวไปชวนน้องต้าไปตกปลาดีกว่า
ทำไมเธอ
ต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันลอยรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้
จบแล้ว
จับสายกีตาร์หน่อยก็ได้